และแล้ว สิ่งที่ ถ้าเราเคยคุยกัน สิ่งที่เกิดเป็นดราม่าก็มีมาจริงๆ คือ ไปล้ำเส้นศิลปิน ไปนำด่านำขุด ไปสร้าง ยูเซอร์ใหม่ ไปนำด่านำจิก เรื่องเก่าไม่ลืม เพิ่นเหตุเกิดมาจากว่าจากปีแล้ว จนไปนำด่า มันเกิดหยังขึ้นพี่น้อง สำบายดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอาอายสกุณพรเสียงวิหก มื้อนี้ ตอนนี้ก็ยังไล่บ่ทันได้ลงเถอะ มีกลุ่มคน น่าสิหลายคนเนี่ยน่าสิมากกว่าหนึ่งคน ที่พยายามที่สิไป มื้อนี้บอสนกเพิ่นได้ออกมาปกป้องคนในองค์กร เสียงวิหกคือครอบครัวของเพิ่น ถึงขั้นบ่ได้แค่คนที่ตามแล้ว รักแต่หัวหน้าแต่ลูกน้องเพิ่นบ่ฮัก ไปตามจิกตามด่า ไปสร้างเฟซอวตารไปสร้าง ติ๊กต็อก อวตารใส่ชื่อปลอมชื่อหยัง คิดว่าเจ้าของฉลาด แต่ เขาเจ้าตรวจสอบรู้เบิดว่าเป็นผู้ใด คือรักไม่มีขอบเขตรักบ่มีการ ไปล้ำเส้นเขาเจ้า รักไม่มี บ่มีสติ ไม่มี ความพอดี รักมากเกินไป ซึ่งบอสนกเพิ่นบ่ต้องการ เพิ่นต้องการความ ความรักความพอดี รักในรักในตัวบอส Love me dog love me love my dog ยังใช้ได้เสมอคำนี้ ถ้ารักผมถ้ารักฉันต้องรักหมาฉันด้วย ถ้ารักนกพงศกรต้องรัก ศิลปินอยู่ในคณะเพิ่นนำบ่แม่นสิไปแยก ฮักบอสนกฮักอีหลาน้อยนี่จนว่าสิย่อดากดม แต่ศิลปินในคณะเพิ่นตามจิกตามด่ามันไม่ใช่ ข้อที่รักศิลปินพอดีนี่คุณย่าเคยเว้าอยู่ประจำว่า อย่าฮักให้มันเกินไป อย่าไปแต่งอย่าไปแต่งอย่าไปแต่งเพิ่นอย่าไปห่วงหวงเกินขอบเขต อย่าไป อย่าไปเกินขอบเขตแหมรักได้ เวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แต่พอดี อันใดว่าเฮ็ดดีก็ดีอันใดทำไม่ดีก็ต้องติเป็นเรื่องธรรมดาติชม เพิ่นให้ติชม ไม่ใช่ติเพื่อทำลายไม่ใช่ไปตามด่าตามจิกไปหาว่าเพิ่นเป็นโน่นนี่นั่นทั้งๆที่ ไปตามด่าตามจิกเพิ่น ตั้งแต่บ้านเก่าเพิ่นพู้นละฮักนางเอกเพิ่นก็คัก คือนางเอกเพิ่นเพิ่น convert กันไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่นต่างคนต่างไปทำมาหากิน จะไปรอให้เพิ่นกลับมา สิไปฮักกับเพิ่นกลับมาหัวหน้าเพิ่นบอกแล้ว หัวหน้านกเพิ่นบอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพิ่นมีชีวิตของเพิ่นบ่ต้องไปสร้างความหวัง ถ้าสร้างความหวังก็สร้างแต่ในใจเจ้าของบ่ต้องออกมาไปไปด่าเพิ่นอิหยังประมาณนี้ คือเป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นตาเพิ่นหนักอกหนักใจไหมพี่น้อง อย่าทำเรื่องให้ให้ผู้บริหารเพิ่นหนักอกหนักใจ โดยเฉพาะบอสโดยเฉพาะนกพงศกร คือเพิ่นสร้างนางเอกขึ้นมาเพิ่นบ่ได้สร้างมื้อนี้ดังมื้ออื่นเด้พี่น้อง ไม่ใช่สร้างวันนี้ล่ำมื้อนี้สวยมื้อนี้ โดยเฉพาะนางเอกแพรวธิดา เพิ่นเพิ่นเติบโตมาจากสาวหล่อ กว่ากว่าบอสนกเพิ่นสิปรับให้เป็นผู้หญิงได้มันไม่ใช่ง่ายๆชั่วเพิ่นสิปรับให้มาเป็นนางเอกได้มันบ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องเดือนสองเดือนเพิ่นปรับมาตั้งโดนแล้วพอทำได้แล้วสิไปทำลายของเพิ่นฮักเพิ่นแต่ไปทำลายสิ่งที่เพิ่นสร้างขึ้นมา เพิ่นสิแคร์เจ้าบ่ล่ะไม่แคร์ออกมาฟาดอย่างแรงเลยนะคะว่าจะหยุดก็หยุดจะไปไหนก็ไป ถ้าจะมาทำแบบนี้เพิ่นสิบ่แคร์เลย อันนี้คือความเป็นจริง อย่าอย่าไปแต่งเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นเพิ่นรู้จักปัญหาของเพิ่นไม่มีใครรู้ปัญหาดี จังยามอีหลาน้อยป่วยคือกันอีหลาน้อยหนาวอิหยังซี้ก็คือมันเป็นการวิถีชีวิตของหมอลำหมอลำเพิ่นต้องอดทนพ่อจ๋าสิบอกลูกเสมอ เป็นการฝึกลูกเพิ่นเพิ่นสิฝึกลูกเพิ่นเอาเองเฮาก็ได้แค่ฮักแค่เฮาก็ได้แค่ฮักรักแล้วก็ถ้ามีอะไรก็อุดหนุนจุนเจือ แค่นี้อย่าไปแต่งเพิ่นอย่าไปแต่ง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 ยายสา เอาเพลงยายสามามามานี่คือ นี่คือคุณย่าเว้าตลอดเลยว่าอย่าไปล้ำเส้นศิลปินเฮ็ดหยังก็สร้างอย่าไปล้ำเส้นเพิ่นล้ำเส้นผู้ใดมันก็บ่ดีทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องคือให้เกียรติความเป็นศิลปินของเพิ่นฮักเพิ่นก็ฮักเบิดทุกคน โดยเฉพาะถ้ารักบอสนก ทุกคนในวงของบอสนกคือคนที่เพิ่นสร้างขึ้นมาด้วยด้วยน้ำมือของเพิ่นด้วยเงินของเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้ผู้ใดเป็นนางเอก ผู้ใดเหมาะสม คือการพิจารณาการเห็นการแสดง การพัฒนาของแต่ละคนเพิ่นเห็นเองแต่เฮาสิเห็นหยังคันฮักผู้ใดก็หัวปักหัวปั๊ม <laughs> เนาะนี่คือนี่คือข้อคิดคติเตือนใจ อย่าไปล้ำเส้นเขาเจ้า คุณย่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน คือคือคืออันเนี้ยคือเป็นตนาเห็นใจผู้บริหารของเขาเจ้า ผู้ที่เป็นหัวหน้านะมันมันมันทนเห็นลูกน้องที่เจ้าของสร้างมากับมือเรามาถือทำลายบ่ได้ดอกพี่น้อง กับคิดสมัยก่อนที่คุณจะไม่เหลือพื้นที่แม้แต่จะเป็น เอฟ ซี ที่ดีของนกพงศกร ฝากไว้ให้คิดนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ
มันเกิดขึ้นกับน้องๆในวงนก ที่มีกระแสขึ้นมาเพราะกระแสคู่จิ้น ที่ไม่ใช่คู่จริงนะครับจิ้นคือบ่จริง อยู่ในโลกมายาครับ แฟนคลับคู่จิ้นนี่ก็หลายครับมือหนึ่งไม่มีคู่จิ้นแล้วครับ พอมานก ได้มีโอกาส ได้เล่นกับนางเอกคนใหม่อ่า ได้เล่นกับนางเอกคนใหม่ซึ่งเป็นน้องๆในองค์กรที่นกปั้นมา ก็คือจังผู้เก่านั่นแหละครับนกกระปั้นทุกคน ให้โอกาสทุกคนครับ กว่าจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ ลงทุนไปบ่หน่อยพี่น้องแต่บัดนี้มีกระแสเข้ามามีคำด่าคำนั้นคำนี้แปลว่าให้เขาอยู่บ่เศร้า รักศิลปินยังไงถึงทำลาย หากนกพงศกรจังไหนคือต้องมาทำลายเพราะว่านกนี่เป็นหัวหน้าวงเด้เหยียบปมดราม่าแต่ผมคือคนสร้างงานคนลงทุน เจ้าสิมาหักเลือกที่รักมักที่ชังบ่ได้ ผมผมขอยืน ผมขอยืนจุดยืนของผมหม้องนี้เลยผมพร้อมปกป้อง น้องผมทุกคนในองค์กร อยากสร้างก็สร้างสิเศร้าหักก็เศร้า บ่ว่ากัน แต่อย่ามาแตะคนในครอบครัวผมนะครับถ้าเขาไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนไปคอมเมนต์ไปว่าเขามันหลายเทื่อแล้วดินี่ก็สิได้มาเว้านี่ คนที่ออกไปแล้วก็คือคนที่ออกไปครับ คนที่ออกไปแล้วก็คือคนที่ออกไปนี่งานเขาอยู่หม้องนี้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือครอบครัว แต่นกชัดเจนครับนกบอกแบบตรงๆเลยบ่ได้คิดนำหยังแล้วนะครับ ตอนนี้นี่คือ น้องๆบางคนนะครับ น้องๆบางคนก็หมดกำลังใจ คนที่ด่าคือใครแฟนคลับหัวหน้า มันเป็นอย่างเกาะเราถามกันนะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น เอาเอาเอาลักๆเลย ขอเอ่ยถึง น้องแพรวธิดานะครับ